มาทดลองฝัดกาแฟ
ไม่ใช่โกโก
ไม่ใช่กาแฟฝัดโกโก้
้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนของพี่มนูเจ้าของสวนโกโก้ในอำเภอปัวเดี๋ยวเราไปชมสวนกันนะคะ นี่นะคะ ลูกโกโก้จากต้นเลยนะคะ
ค่ะ นี้เดี๋ยวให้ชิมตัวนี้ก่อน โกโก้นิฟค่ะ
จะหอมแล้วถ้ามันมีความเปรี้ยวมีความอะไรอยู่ครับยังไม่หอมเท่านี้
ตอนแรกกินเข้าไปแหลนเป็นถั่วนะสักพักความขมของช็อกโกแลตมันจะออกมา
โกโก้จะเปลือกหนาครับตอนนี้ก็เราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรบนภูเขาครับปลูกแทนแทนการปลูกข้าวโพดโกโก้สดเนี่ยจะเป็นสีขาว
เมล็ดตัวนี้ค่ะ ผ่านกระบวนการหมักการตากเสร็จแล้วเขาก็จะมีหน้าตาออกมาเป็นเมล็ดแห้งๆแบบนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเมล็ดตัวนี้ค่ะ เขาจะมีเปลือกบางๆอยู่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง แล้วด้านในเนี่ยก็คือตัวเนื้อหรือว่าโกโก้นิปที่ลูกค้าชิมกันไปเมื่อกี้นั่นเองค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนที่เป็นเมล็ดแห้งแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะ เราจะต้องนำเขาไปบด เป็นการบดแบบหยาบๆค่ะ แน่นอนว่าบดเสร็จแล้วจะต้องมีทั้งเปลือกแล้วก็เนื้อที่ปนกันอยู่ อันนี้ก็คือตัวเปลือกเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อ ที่การคัดแยกเราจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการเข้าช่วยนั่นก็คือการฝัดนั่นเอง ถ้าเห็นในภาพตรงนี้จะเป็นนางแบบค่ะ ถ้าจริงๆแล้วคนที่มาฝัดเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุค่ะ เขาไม่สามารถทำงานหนักได้ เราก็เลยส่งเสริมโดยการให้ท่านเนี่ยมาทำการฝัดโกโก้ไม่ทำให้เหงา แล้วก็ต่อท่านเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ท่านละ สองถึงสามพัน บาทต่อเดือนเลยค่ะ
มาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปมาทำช็อกโกแลตกันนะคะ ช็อกโกแลตทำมาจากอะไร ช็อกโกแลตก็มาจากผลโกโก้หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาฟังขั้นตอนการทำช็อกโกแลตนะคะ ว่าจะต้องผ่านกระบวนการยังไงบ้าง
ช็อกโกแลตตัวนี้ความร้อนของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศา ซึ่งเราก็จะทำการเทช็อกโกแลตร้อนๆตัวนี้ค่ะลงบนหินอ่อน แล้วก็ทำการเกลี่ย
เพราะฉะนั้นเพื่อให้มันสัมผัสความเย็นครับ
ทำให้เนื้อช็อกโกแลตได้สัมผัสกับความเย็นของหินอ่อน
มันก็จะ
เพื่อให้เขาปรับอุณหภูมินั่นเอง
เนี่ยอันนี้มันเริ่มเย็น
เราก็จะใช้ข้างนี้เกลี่ยค่ะ
พอมือ
นะคะ เราจะพยายามบีบเขาให้เขาเชื่อมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงให้เต็มทั้งบาร์ของเราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเชฟเจทำนะคะ มันมันเขียวแบบเนี้ยขอแบบตึงๆได้ไหม อันนั้นเดี๋ยวถือให้ไหม เขาเหมือนโมโหใครมา
เป็นการ ไล่ฟองอากาศไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการปรับหน้าบาร์ให้เขาเสมอกัน
มีแอลมอนด์ลูกเกดสตรอเบอรี่ใช่ไหมสตรอเบอรี่อบแห้ง ไม่รู้ว่าตกลงจะกินช็อกโกแลตหรือกินเครื่อง เครื่องแน่นมากน้ำโกโก้ผลสดคลิปเมื่อกี้ที่เห็นเราปอกเปลือกคั้นออกมาเป็นขวดนี้
กินกับ
แต่เชื่อไหมว่าขวดนี้เนี่ยใช้ผล ห้ากิโลนะคะ โลนึงก็ประมาณสักสาม สามถึงสี่ลูก ก็ใช้ประมาณเกือบยี่สิบลูกได้นะคะ กว่าจะได้น้ำขวดนี้ เขาก็ขายขวดหนึ่งแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ น้ำโกโก้สด เป็นธรรมชาติมากเลยมันไม่หวาน คือเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะ โกโก้มันก็คือผลไม้ชนิดหนึ่ง มันก็จะมีความเปรี้ยวของผลไม้อยู่ในตัวของตัวน้ำตัวนี้นะคะ ตัวเมล็ดตัวนี้เขาก็บอกมันกินได้ เดี๋ยวเรามาชิมเมล็ดกันดู มันมีความแบบฟูๆเหมือนเหมือนเม็ด เหมือนเม็ดไฟ เม็ดเออเม็ดมังคุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โกโก้ร้อน อร่อยอ่ะ หอมช็อกโกแลตมากเลย โอ้ย
อันนี้จำได้ไหมว่าของใครเป็นของใครครับ
อืม
แล้วเป็นผลอย่างนี้มีขายไหมคะ
นี่ ผลงานของเรานะคะ
แจกเป็นคนละถุงตัวเองจำตัวเองได้เปล่า
เลือกเลือกไป
อืม อันนี้ของหนู แอลมอนแอลมอน
มีอันเดียว นี่เป็น
ต้องมีคนได้ฝีมือเราไปสองอัน นี่ผลงานของเชฟเจนะคะ สวยงามไม่เอ่ย มันไม่มีความสวยงามหรอกแต่ว่าแอลมอนเยอะ แม่จ๋าซื้อของฝากพ่อจ๋านะ ช็อกโกแลตบาร์ซื้อไปฝากแล้วนะ อย่างงอแงนะ หลังจากที่เราไปดูกรรมวิธีกว่าจะมาเป็นช็อกโกแลตมันมาจากต้นอะไรมาจากผลอะไรนะคะ ก็คือผลโกโก้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนของพี่มนูนเป็นเจ้าของสวนโกโก้ในอำเภอปัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนกันนะคะ
มันออกลูกทั้งปีเลย มันเป็นเหมือนเงินเดือนครับ ได้เงินทุกเดือนทุกเดือน จากดอกนี้ครับ ใช้เวลาสุกเนี่ยหกเดือน มันทั้งปีเขาว่าอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มโตรุ่นนี้
อ๋อ
รุ่นนี้ รุ่นสุก เราจะเก็บเฉพาะรุ่นสุก ยก ยกสวนเลย สลับรุ่นกันไป แต่ว่าดอกเนี่ยจะเริ่มน้อยตอนฤดูฝน ฤดูฝนนี้จะมีลูกโกโก้ไม่เยอะ เพราะว่ามันเติบโตมาจากฤดูร้อนหกเดือน แต่ฤดูหนาวเนี่ยมันจะสวยมากตรงที่มันเติบโตจากฤดูฝน เราเวลาเราเก็บเราก็จะเก็บทุกอันที่เหลืองเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมโกโก้สดที่ตรงนี้ครับ กิจกรรมของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคือการพามาชมสวนโกโก้ครับ นักท่องเที่ยวก็จะได้เดินเที่ยวแล้วก็ได้ชิมโกโก้สดจากต้นเลยครับ ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับว่าความเป็นมาของโกโก้ ดูแลยังไง ปลูกยังไง แล้วก็นำไปแปรรูปขั้นต้นยังไง เหมือนอย่างที่บอกว่าทุกคนน่ะคุ้นเคยกับช็อกโกแลตว่ามันขมว่ามันหวาน แต่ความเป็นจริงแล้วโกโก้สดเนี่ยมันจะมีแตกต่างไปครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็มันนิดๆ มันเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวที่แม้แต่ต่างชาติเขาก็ไม่เคยกินหรือว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ย เอาส่วนพวกนี้ครับไปทำช็อกโกแลตเป็นฝีมือตัวเองชิ้นเดียวในโลกแล้วก็เอากลับไปบ้าน
เก่งมากเลยนะคะ เป็นโกโก้ไม่เหลือเลยนะแต่เปลือก
ฝึกวิชาวันแรก เดี๋ยวต้องเรียนรู้ไปประมาณสักเดือนหนึ่งอะ
อยู่กับบรรดาคุณแม่คุณแม่นะคะเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ คุณก็เข้าข่ายใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยใกล้แล้วแหละ อีกนิดนึงเนี่ย
อีกนิดหนึ่ง
ยอมยอมยอม อยู่กับธรรมชาติมีความสุข ใครที่สนใจมาที่ Cocoa Valley Resort ที่จังหวัดน่านนะคะ เข้าไปดูใน Facebook ได้